ระหว่างยางราคาแพงแต่ยางไม่ออก กับยางราคาถูกแต่ยางออกดีแบบไหนได้เงินเยอะกว่ากัน เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาลองคิดดูนะครับ สมมติว่าวันนี้ราคายางโลละ 30 บาท ยางของเราออกอยู่ที่ 100 กิโลต่องวดนะครับ ถ้าเราไปขายเราก็จะได้เงินมา 3,000 บาทใช่ไหมครับ อันนี้คือยางราคาดีนะครับ 30 บาทนะครับ แต่ถ้ายางราคาไม่ดีครับ สมมติว่ายางกิโลละ 20 บาทนะครับ แต่เราได้น้ำยาง 200 กิโลครับ ออกดีครับ แต่ว่าราคายางถูกลงมาเป็น 10 บาทเลยนะครับ เราไปขายเราจะได้เงิน 4,000 บาท สรุปว่ายางออกดีเท่าตัว ได้เงินมากกว่ายางที่ไม่ค่อยออกแต่ราคาดี ออกดี เห็นไหมครับ กิโลละ 20 บาท แต่ได้ยาง 200 กิโลนะครับ มันได้ขึ้นมาเท่าตัว เราไปขายเราได้ 4,000 เราได้มากกว่ายางที่เป็นราคาแต่ไม่ค่อยออกนะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่าระหว่างยางออกดี ราคาถูก กับยางไม่ออกแต่ยางราคาแพง แบบไหนได้เงินเยอะกว่ากัน ขอคนละหนึ่งคอมเมนต์ครับ